ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ นั่น ติดหน่วยแล้วเด้อ นี่ติดหน่วยแล้ว เห็นบ่ ฝนตกดีหลาย ติดหน่วยแล้ว มาย่างป่าแถวบ้านพี่น้องเอ้ย ติดหน่วยอยู่ทางนี่แหมเว้ย ก็ติดบ่หลายว่ะ เนาะ ติดไม่เยอะนะคะ อืมป่าแถวบ้านมาเนี่ย ติดไม่ค่อยเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย มึงต้นนี่เอ้ยมานี่ ติดไม่ค่อยเยอะนะคะ เห็นไหมบลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่ป่านะคะ ป่าใกล้บ้าน เดินเข้ามาดูว่า ติดเยอะไหม ไม่ค่อยติดเนาะ ฝนตกดีหลายพี่น้องเอ้ยเป็นไงบุปีนี้